นะครับ feedback
ครับผม
ดีมากเลย
feedback ตอนนี้ดีมากจนถึงเมื่อคืนนี้อีพีอี
ใช่ครับ
พี สิบสี่ ที่ได้ดูกันไปที่ช่องก็โอ้เรียกได้ว่าทุกทุกคนมาตอบทวิตกันสนุก
เออ
ใช
มากเลยเมื่อวานเป็นเหมือนว่ามาร่วมส่งท้ายตัวละครกับสุนิยายเมื่อวานทุกคนช่วยกันเต็มที่แล้วแล้วก็พวกเราก็เมาส์มอยตอบคอมเมนต์ตอบอะไรกันสนุกสนานนะก็ดีใจครับที่แบบที่ทุกคนร่วมเดินทางไม่ปล่อยมือกัน
่
อืม
พี่เซ้งยังไงบ้างครับพี่พงษ์ feedback ดีมาก
อะไรนะฮะ
feedback กระแสดี
feedback ดีมากครับ
ฟี
มาก
แบบอืม
ดีใจครับดีใจมากเลยครับ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ช่วง อี พี หนึ่ง เราค่อยๆเห็นพี่ๆเขาค่อยๆแบบมีความสุขกับซีรีส์ของเราค่อยๆมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมจนวันนี้เนี่ยแหละครับที่เมื่อวานเราได้ดูสดกันทางช่องสามกันไปแล้วแล้ววันเนี้ยเรามา
อืม
rerun กันในโรงเหมือนเรามาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่พวกเราได้มาร่วมส่งตัวละครด้วยกันมาร่วมมีความสุขมีรอยยิ้มมีความทรงจำด้วยกันเนี่ยแหละครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้พี่ๆทุกคนมาแล้วก็รวมถึงแบบทวิตต่างๆในโซเชียลพวกเราได้เข้าไปอ่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับ
ใช่
เหมือนกับ
ตอนอย่างนี้
ใช่แล้ว
ค่อยๆ
เออค่อยๆแบบ
ค่อยๆอ่าเป็นที่ตอบรับของพี่ๆแฟนคลับเนาะก็
ครับ
ครับใช่
เลย ขึ้นแท่นคู่จิ้นที่มาแรงเลยตอน
เพื่อนแค่แบบคู่จิ้นที่มาแรง
โอ้ย
นี้
โอ้ย
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับผมั
ขอบคุณคร บ
แล้ว
ก็ดีดีใจดีใจที่แบบพี่ๆพี่ๆเขาเรียกว่ามีความสุขกับตัวละครเหนือโต๊ะเนาะใช่ก็ก็ที่จริงแล้วก็คือความรักของพี่เหนือกับน้องโต๊ะก็แค่เขารักกันก็ดีใจที่พี่ๆได้เห็นมุมมองความรักของเหนือโต๊ะได้แบบสวยงามขนาดนี้แล้วก็ให้แบบว่าได้เป็นคู่จิ้นแบบว่าแบบนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับดีใจมาก
ดีใจ ฮอตใช่ใช่ ดีใจใช่
จากนี้มันจะต้องพัฒนาหรืออะไรขึ้นเพิ่มขึ้นไหมครับแบบการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับเราก็เรียกได้ว่าเราก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับมีอีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ อีกโปรเจกต์หนึ่งใช่ก็พวกเราก็ยังเล่นคู่กันนี่แหละครับผมก็เรียกได้ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเดินจับมือกันไปเรื่อยๆใช่
ใช่ ใช่
อะไรนะจับมือกันยังไงนะยังไงนะ
เดินจับมือกันนะ
อ๋อ
เอ
แล้วก็ตอกแตกตอก
จับมือกัน
มือไว้
แตกแฮ่
อ
แล้วไปด้วยกันเพลงมาเลยไหมฮะเพลงเลยไหมฮะ
แฮ่
โอเค
ใช่ครับ
คือคือคู่ของเราก็จะมีเคมีที่อะไรที่แบบเสิร์ฟให้แฟนคลับได้เห็น moment แบบจิ้นจิ้นฟินฟินกันอยู่ตลอด
ที่จริงพวกเราก็คุยกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วพวกเราก็ตั้งแต่ตอนที่เจอน้องตั้งแต่แรกพวกเราก็คุยกันแบบนี้พวกเราก็เรียกได้ว่าพวกเรามีมีความสุขที่แบบว่าเราได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันได้แบบว่าได้ปล่อยมุกโบ๊ะบ๊ะตอนแรกก็แบบว่าจะขายหล่อเนาะตอนนี้เริ่มเป็นขายตลกแล้ว
ใช่ ขายตลก
<laughs> พวกเราเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ เพราะว่าสนิทกันแหละครับพอเวลาเราเล่นหรือเวลาเราทำอะไรด้วยกันมันเลยเป็นความสบายสบายอยู่ด้วยกันเหมือนแบบอยู่กับพี่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบคนที่เราสบายใจแบบเนี้ยครับผม
ใช่ ใช่
ใช่
ปล่อยอะไรมารับได้หมด
ใช่ครับ
รับไม่รับอีกที
อีกทีหนึ่ง
อย่างนี้แต่แอบกังวลไหมกระแสพอแบบคู่เรามาแล้วก็จะถูกไปถูกเทียบกับคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อจริงๆผมเชื่อว่าอย่าไปเที่ยวเลยครับเพราะว่าเหมือนว่าพวกเราก็ต้องการถ่ายทอดเรื่องราวตัวละครหรือว่าเรื่องราวการแอบหลงรักของพวกเรา
ใช่ ใช่ครับ
ในรูปแบบนี้แล้วก็ทุกคนชอบทุกคนมีความสุขแบบนี้ดีกว่าครับเรียกว่าแต่ละเรื่องก็จะมี character เป็นของเราเองเรียกว่าก็ดีใจที่แบบเรื่องแอบหลงรักของพวกเราอะได้ไป touch ใจพี่ๆเขาแล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามจนถึงปัจจุบันก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากดีกว่าครับ
ใช่ครับผม
อย่างพอแบบแฟนคลับ
อืม
support อะไรอย่างนี้จะมีแบบชื่อดง ชื่อด้อมอะไรของเราไหมครับเออหลายคู่ก็มีแอบคิดไว้ไหม
ใช่มีแอบคิดไว้หรือยัง
ก็ให้
หลายคู่ก็มีคิดเราก็มีตั้งไปแล้วนะ
พี่ๆคิดให้หน่อยดีกว่านะครับผม
ใช่ครับจริงๆก็แอบคุยกันมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นจริงเป็นจังหรือว่าได้ออกมาเป็นชื่อก็ยังแบบว่า
ใช่ ใช่
แยบแยบคุยกันเล่นๆตลอดว่าพี่ครับเราเรายังไง
ใช่ แล้วให้พี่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 ตั้งให้ดีกว่า
ถ้านึกออกนี่ลองแบบว่าแยบแยบมาได้นะครับ
อ่าพี่พี่ตั้งให้ดีกว่าใช่
เอออ่ะที่คิดที่คิดไว้ที่คิดไว้ถ้าเกิดว่าอ่ะให้คิดเลยที่คุยกันไว้
ประมาณไหนดีอะที่คิดไว้อะ มันได้เลย
ชื่ออะไรบ้างคู่เรา
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเหรอ แต่ว่าตอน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 นี้ก็มีอยู่แบบว่าบิลลี่เซ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ใช่ครับ
ไปไปต่อไปต่อยอดกันเองนะครับผม
เออ
ถ้าเป็นแบบ keyword ใดๆก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีมากใช่ครับ
เอาชื่อเอาชื่อมาก่อน
ใช่ครับผม
ผม
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นผลงานกันอย่างต่อเนื่องเนาะหมายถึงว่าบางทีเนี่ยคู่ซีรีส์เนี่ยพอจบไปแล้วปุ๊บมันเป็นการแค่แบบจุดเริ่มต้นเพื่อไปต่อยอดอย่างอื่นอย่างคู่เราเนี่ยมันจะแบบยังไง
ใช่ครับ
จะแยกกันไปทำอย่างอื่น
ไหมเออจะแยกกัน
อ๋อ
ไหมไป
นี่ครับพวกเราก็เดินจับมือกันไปอีกเรื่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆรอติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็โอ้ดูเดือด
ใช่ครับผม ดูเดือดครับผม
ดูเดือดครับผมเรียกว่า
ดูดูดุเนาะเรื่องโน้น
เรียกว่า dark เลยก็ได้ครับผม
ใช
เออ
เรียกว่า
่
เรียกว่าพวกเราเรียกแบบดึงดึงร่างที่อ่อนกันเหรอ
เป็นอีกแบบประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่า
อีกใช่ใช่
ค่อนข้างแบบว่าฉีกไปเลย
รอติดตามครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผมวอลบายใช่
ใช่ครับ เร็วๆนี้นะ